สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงในกระถางแล้วก็ในบงบ่อนะครับ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ จะมาอธิบายวิธีการเพาะเมล็ด และก็ ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาไปปลูกยังไงนะครับนะมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์บล็อกอินฟูนะครับที่ผมเอาให้ดูนี่ครับนี่นะผมเพาะลงไปนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเริ่มออกหน่อมาใหม่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เขาจะยืนต้นขึ้นมาแล้วก็เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ได้หนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าย้อนกลับมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการออกหน่ออยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโน่นนะครับ ลำต้นใต้ดินนะครับ อันนี้เขาเรียกลำต้นบนดินนะครับอ่าออกหน่อมาสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็คืออ่าหน่อไม้ฝรั่งในกระถางนะครับ ตัวนี้นะครับอายุนะครับประมาณสองปีแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับ เวลาเขายืนเป็นต้นมาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับอ่าถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับอ่ะทีนี้ผมจะพามาชมเป็นต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงบ้างนะครับ สีม่วงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าผมจะลงอ่า ในถุงเพาะชำไม่เยอะนะครับ ผมจะลงไม่กี่เมล็ดนะครับ อ่าเห็นไหมครับตัวนี้นะครับ เวลาเขาออกมาก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้อ่าชัดเจนไหมนะครับนี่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 ครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นกล้าสีม่วงนะครับ อ่าขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนี่ครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ วิธีการปลูกนะครับอ่า ผมก็จะอธิบายนะครับให้เข้าใจนะครับ อ่าเมื่อเราเพาะเมล็ดได้นะครับอ่า ถามว่าต้นกล้าเนี่ยอันนี้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนิดๆนะฮะสามารถเอาไปปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับก็คือปลูกทั้งดินนี้เลยนะครับแต่ผมยังไม่ปลูกนะครับผมก็จะรอให้สัก สองถึงสาม เดือนก่อนนะครับสักสองเดือน นะครับสามเดือนนะครับ แล้วเวลาเราเอามาปลูกนะครับ อ่าอันนี้ผมปลูกในกระถางไซส์สิบห้านิ้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นะแบบนี้เลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ยุ ยังไม่รู้จักนะครับอ่ายังไม่รู้จักนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าสีม่วงเหมือนกันนะครับนี่ก็คือยัง อ่ากำลังออกหน่อมาอยู่ข้างล่างนะครับอ่าเป็นสีม่วงนะตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาวางไว้ก่อนนะครับ อ่าส่วนในบ่อข้างในนะครับ ถ้าใครได้ติดตามอยู่ก็คือเป็นสีม่วงนะครับ ตอนนี้คือเขายังไม่ออกหน่อมาอีกนะครับ เพราะว่าผมปล่อยให้เขายืนเป็นต้นมานะครับ แล้วก็ อ่าขึ้นมาติดดอกครับ ย้อนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับก็คือหลังจากที่เขาออกหน่อไปนะครับยืนเป็นต้นฟืบนะผมมาให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือกระถางตัวนี้ผมก็ลงใหม่นะครับได้ประมาณสัก สองอ่ะสองเดือนนะครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์สีม่วงไวโอเลตนี่ครับอ่า เอฟ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ เริ่มออก อ่าหน่อมาเหมือนดึกกันนะครับเหมือนกันนะครับอ่า อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากที่ผมอ่า ผสมกันหลายสายพันธุ์นะครับตอนนี้อาจจะสีออกมา แปลกๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่าอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับเพราะว่าการที่เราผสมอ่า อ่าเกสรของดอกเขานะครับนั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเก็บมาให้ชมนะครับในกระถาง อ่าที่เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ชมวิธีการ ดูแลของผมอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ การดูแลอีกแบบหนึ่งของผมนะครับในที่นี้ก็คือนี่ครับเมื่อมีต้นหญ้าแบบนี้มาผมจะถอนแบบนี้ครับถอนถอนถอน ถอนและก็ถอนนะครับโดยการที่ถอนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอา วางไว้นะครับเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับอ่าให้เป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับอันนี้ ออกหน่อมาแล้วนะครับนู่นอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งนะครับ อ่าถ้าผมปล่อยให้ยืนเป็นลำต้นขึ้นไปนะครับก็คือ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คืออ่ามาอธิบายนะครับให้เข้าใจนะครับหน่อไม้ฝรั่งเขาจะออกหน่ออยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนเขาต้องออกหน่อมาอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเรา เอาเอาหน่อเขาออกไปนะครับเมื่อเขายืนมานะครับ อ่าเป็นลำต้นอ่าพ้นดินขึ้นมานะครับพอรับประทานได้เราถอนออกเขาก็จะออกหน่อต่อไปแต่ ถ้าเขาออกหน่อมาแล้วเราปล่อยให้เขายืนเป็นลำต้นแบบนี้ อ่าฟรืบขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะชะงักในการออกหน่อเพราะว่ารากเขาเนี่ยจะหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นและก็ใบเขาไงครับอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาก็จะยังไม่ออกหน่อนั่นเองเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ